อาวุธลับโหราจารย์ วิชาพรายกระซิบออกโรง ทำตามได้ทุกคน ชีวิตดีขึ้นสามเท่าทันที สำหรับท่านที่อยากกำหนดชะตาชีวิตตนเองได้ทุกวัน รู้ชะตาชีวิตตนเองได้ทุกชั่วโมง เหมือนมีพรายกระซิบ อาวุธลับโหราจารย์ ถอดรหัสจากตำรา เหตุการณ์ในรอบวันจะซ้ำรอบทุกหกชั่วโมง กำหนดอนาคตทุกวัน โดยทำหกชั่วโมงแรกของทุกวันให้ชีวิตออกมาดี เหตุการณ์ในหกชั่วโมงถัดๆไปก็จะออกมาดีด้วยเช่นกัน รู้อนาคตทุกชั่วโมง โดยสังเกตเหตุการณ์ในหกชั่วโมงแรกของวัน เหตุการณ์ดังกล่าว จะมาเกิดซ้ำในอีกทวีคูณของหกชั่วโมงถัดไป วิชาพรายกระซิบยังมีอุปเทศในการใช้งานที่พิสดารอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานธุรกิจการเงินความรักเคราะห์ ซึ่งจะนำเสนอแบบเจาะลึกใน อี พี ต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์กิตตินันท์ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม สอง